สำหรับใครนะคะที่อยากประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความฝันหรือว่าอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็มักจะมีความคิดนะคะในใจว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีทุน ฉันไม่มีทุนเรียน ฉันไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วฉันเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เหมือนคนอื่นเขาไหมนะคะ วันนี้สิ่งแรกนะคะที่ครูแก้วอยากจะมายืนยันเป็นหลักฐานให้เลยนะคะ ก็คือคำว่าประสบความสำเร็จนะคะ มันเป็นตาม เอ่อ มันมีขั้นมีตอนนะคะ มันมีขั้นมีตอนของความประสบความสำเร็จค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าวันนี้เรา เราคิดว่าเราอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ งานในด้านนั้นคืองานอะไรนะคะ ต้องถามก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครูแก้วเอาเรื่องราวของครูแก้วเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ครูแก้วเนี่ยอยากเป็นคนหนึ่งนะคะที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์นะคะ แต่ก่อนหน้านั้นครูแก้วเองเป็นคนหนึ่งที่ ไม่มีทุน ไม่เก่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเลย ในเรื่องของการทำออนไลน์ เพราะครูแก้วไม่ได้จบสูงนะคะ ครูแก้วจบแค่ระดับปวชนะคะ เทียบเท่ากับมหกนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ถามว่าตอนแรกๆเนี่ยครูแก้วพูดก็ไม่เก่งนะคะ ความรู้ในการทำออนไลน์อะไรก็ไม่มีเลยนะคะ แต่ ทุกวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่ครูแก้วเนี่ยเข้าใกล้นะคะ เป้าหมายหรือว่าเข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จนะคะ มันเข้าใกล้มาทุกทีทุกทีมันเริ่มจากอะไรนะคะทุกคน สิ่งแรกนะคะที่ครูแก้วเริ่มเปลี่ยนและเริ่มเห็นตัวเองเลยนั่นก็คือ จากเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจนะคะ ทุกวันนี้กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในการพูดในการสื่อสารในการ เอ่อ พูดคุยนะคะกับผู้คนโดยที่เราไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อนนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนขี้อายคนเขินมากนะคะ เขินอายมากนะคะ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจเห็นไหมคะ ว่านี่คือขั้นตอนนะคะ เริ่มต้นของสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า อ๋อ ก็ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่แบบโหรวยแบบร้อยล้านพันล้านอะไรแบบนั้นนะคะ ยังไม่ถึงแต่เชื่อไหมคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ บนโลกใบนี้ สิ่งแรกที่เขาจะต้องมีนั่นก็คือความมั่นใจค่ะ มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีขั้นต่อๆไปนะคะ และซึ่งครูแก้วจะมาบอกว่า เอ๊ะ และขั้นต่อๆไปมันคืออะไรนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอย่างเช่น อ่า ทักษะของการพูดอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยครูแก้วเป็นคนที่พูดติดติดขัดขัดพูดไม่ได้ไหลลื่นแบบนี้ ถ้าวันนี้ใครที่เคยรู้จักครูแก้วตั้งแต่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วหรือว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ครูแก้วเอง ไม่มั่นใจเลยนะคะ พูดติดๆขัดๆ พูดวกไปวนมา จนทุกวันนี้ผ่านไปหนึ่งปี จากการเรียนรู้จากการลงมือทำในการทำออนไลน์ มันก็เลยทำให้ครูแก้วเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการพูด ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ กับผู้คนในการพูดออกหน้ากล้องแบบนี้แหละนะคะทุกคน ทุกอย่างเนี่ยมันมีขั้นมีตอนนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะคำถามก็คือว่า ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะคะ คำถามคือ คุณมีความสามารถด้านไหนนะคะ อันนี้คือต้องบอกมาก่อนนะคะว่ามีความสามารถด้านไหน และสองนะคะ ชอบและมีความสุขกับอะไรมากที่สุดนะคะ ถามว่ามันเกี่ยวอะไร เกี่ยวแน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างของครูแก้วแล้วกันนะคะ ครูแก้วเนี่ยอดีตนะคะ เป็นช่างเสริมสวยนะคะก็มีประสบการณ์มีความชอบในเรื่องของการแต่งหน้านะคะ การแต่งหน้าทำผมอะไรพวกนี้ก็คือแบบได้เรียนมาก็มีประสบการณ์ทางด้านนั้นมานะคะ เรียกว่าเป็นความสามารถนะคะ ทีเนี้ยคำถามต่อมาก็คือว่าถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เราจะทำเงินจากสิ่งนั้นได้ยังไง จากสิ่งที่ความสามารถของเราที่เรามีเนี่ย เราจะทำเงินได้ยังไงนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ ครูแก้วก็อ๋อไปเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ก็คือถ้าไม่เปิดร้านเองก็อย่างที่บอกว่าไม่มีทุนนะคะ ไม่มีทุนก็เปิดร้านเองไม่ได้ ไม่มีเงินก็เปิดร้านเองไม่ได้นะคะ ก็เลยไปเป็นลูกจ้างเขานะคะ ก็เป็นพนักงานเงินเดือน ก็คือรับเงินเดือน แล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ พอเราตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะคะว่าแล้วถ้าวันนี้เราอยากมีเงินน่ะ เราอยากสำเร็จ เราอยากร่ำรวยอ่ะ ถามว่าถ้าเรายังเป็นพนักงานเงินเดือนอยู่ เงินเดือนละหมื่นสองหมื่นเนี้ย กับค่าครองชีพทุกวันเนี้ย มันจะสามารถ อยู่ได้ไหมนะคะ เรียกได้ว่า เกือบไม่รอดนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าเกือบไม่รอดนะคะ บางเดือนก็ชนเดือน นี่คือมนุษย์เงินเดือนนะคะ ครูแก้วเลยเข้าใจว่า เฮ้ย ทางนี้มันไม่ใช่ละเพราะครูแก้วเองนะคะ เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ เป็นเด็กต่างจังหวัด เป็นคนอุบลนะคะ แล้วตอนที่ก่อนที่จะเข้ามากรุงเทพเนี่ย ก็คือมีความฝันนะคะ ว่าเอ่อทางครอบครัวเนี่ยก็คือว่าสมัยก่อนนะคะ ตอนนู้นก็คือครอบครัวนี่คือเรียกว่ายากจนนะคะ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไร ก็เลยมีความฝันว่าอยากจะเข้ามากรุงเทพนะคะ เพื่อที่จะมาหาเงิน แล้วก็ไปดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ หลายๆคนเชื่อว่ามีความฝันแบบนี้ แต่พอทำมานะคะ ตั้งแต่มาเรียนที่กรุงเทพนะคะ เรียนปวช จบที่กรุงเทพ แล้วก็เรียนเสริมสวยนะคะ ที่กรุงเทพ พอจบมาไปทำงานนะคะ ก็ทำงานด้านเสริมสวย ปรากฏว่าพอทำไปเงินเดือนเต็มที่ก็ สองหมื่ มื่นห้าพัน แล้วไหนจะค่า ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ ค่ากิน ค่าเดินทาง อะไรอีก เดือนเดือนแทบจะไม่เหลือให้ให้พ่อแม่เลยด้วยซ้ำนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าวันหนึ่งนะคะครูแก้วก็เลยมาคิดว่า เฮ้ย แล้วไอ้เงินเดือนเท่านี้ เราจะเราจะประคองอย่างเงี้ยไปตลอดเหรอ ความฝันของเราที่เราเคยฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะ ให้ทำบ้านใหม่ให้พ่อแม่อะไรแบบเนี้ย อยากจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจ อยากจะดูแลพ่อแม่ได้ แต่ความเป็นจริงณตอนนั้นคือ มันไม่สามารถดูแลใครได้เลยนอกจากตัวเอง และบางเดือนตัวเองก็แทบจะไม่รอดนะคะในเพราะว่าผู้หญิงนะคะก็จะมีในเรื่องของเสื้อผ้า ในเรื่องของเครื่องสำอางอาหารเสริมต่างๆนานานะคะ เออและสมัยก่อนคือแบบชอบเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยไอ้ที่อาชีพที่เราทำตอนเนี้ย <coughs> มันไม่ตอบโจทย์ละ เราจะทำยังไงได้บ้าง แล้วมันเป็นอะไรที่ <coughs> ขออภัยนะคะ โชคดีมากๆ ที่ออนไลน์เข้ามาช่วยชีวิตนะคะทำให้ครูแก้วกลายเป็นคนใหม่ในร่างเดิมนะคะ กลายเป็นคนใหม่ในร่างเดิม หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ จะเริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ย คนที่เคยจนมาก่อน ก็กลับมารวยได้จากการทำออนไลน์ หรือคนที่เคยรวยมาก่อน เป็นลูกคุณหนูลูกแบบพ่อแม่มีเงินมาก่อน แต่มาเจอวิกฤตโควิดค่ะ ล้มระเนระนาด เพราะไม่มีความรู้ สวัสดีพี่ก๊อฟนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะ นะคะ แล้วทีนี้มันก็เลยเนี่ยแหละทำให้ต้องหันเหนะคะ เข้ามา มันจะทำอะไรได้บ้างวะ มันจะทำอะไรได้บ้างวะ ที่มันจะทำให้ฝันของเราเป็นจริงนะคะ มันก็เริ่มต้นจากจุดนี้แหละนะคะทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนมีจุดเริ่มต้นนะคะ คำถามคือ พอครูแก้วเริ่มมีคำถามกับตัวเองว่า แล้วช่างเสริมสวยนะคะ ตอนที่ครูแก้วแบบไปเรียนไปเรียนคอร์สออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ไป coaching ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า อ๋อ มีความสามารถในการแต่งหน้าทำผมใช่ไหม ก็เปิดสอนสิ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ครูแก้วก็เลยถามกับตัวเองนะคะว่า ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ตอนเนี้ย ความสามารถ ความชอบที่เราเคยบอกว่าเราชอบ เมื่อก่อนจริงๆอ่ะ คนเราสามารถชอบได้หลายเรื่องมากนะคะ ไม่จำเป็นแค่แบบชอบเพียงเรื่องเดียว เพียงแค่หลายๆคนไม่รู้แค่นั้นเองว่า จริงๆแล้วฉันชอบอะไร เพราะว่าไม่เคยได้ลองนะคะ เพราะไม่เคยได้ลองก็เลยไม่รู้ แรกๆเนี่ยการทำออนไลน์ครูแก้วไม่ได้ชอบนะคะ ไม่ได้ชอบว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบ ออกมาไลฟ์สดนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรียกว่ามันออกนอก comfort zone มากๆ เพราะมันไม่ได้เป็นตัวเรา ไม่กล้าพูดหน้ากล้องไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ แต่ พอมารู้ว่า นะคะ ความต้องการของตลาดอะ มันคือออนไลน์ และครูแก้วก็มา mix กับตัวเองว่า แล้วความต้องการของตลาดกับความสามารถของเราเนี่ย นะคะ มันสามารถทำให้เรามีรายได้ หรือว่าประสบความสำเร็จได้ไหม มันก็เลยมีการตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า อ่ะ งั้นไม่ใช่ละนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องรู้นะคะ ในข้อนี้ก็คือว่า ดูความต้องการของตลาด ต้องการของตลาดโลกนะคะ ตอนนี้กระแสมันคืออะไร กระแสมันคือการทำออนไลน์นะคะทุกคน แล้วมาบวกดูกับความสามารถของตัวเอง วันนี้ลองถามดูว่าตัวเองมีความสามารถอะไรบ้างนะคะ แล้วมันสามารถที่จะคลิกกันได้ไหมนะคะ ถ้าได้คือจะบอกว่าประสบความสำเร็จเร็วมากนะคะ คนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการขายอย่างเงี้ย แล้วพอมาทำการตลาดออนไลน์มาเข้าออนไลน์คือแบบเติบโตเร็วมากนะคะ เพราะว่าเขามีความสามารถหลายๆคนนะคะ มีความสามารถเฉพาะด้านหลายๆอย่าง วันนี้ลองถามตัวเองดูนะคะว่าเรามีความสามารถด้านไหนบ้างให้เขียนออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ แล้วมาบวกกันนะคะกับการตลาดต้องการไหม ถ้าวันนี้การตลาดต้องการเดี๋ยวมาไปข้อต่อไปนะคะ ทีนี้พอเราได้เสร็จแล้วปุ๊บ ตลาดบวกความสามารถเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ข้อที่สองคือตั้งเป้านะคะว่าเราอยากมีรายได้เท่าไหร่นะคะ เราอยากมีรายได้ต่อเดือนต่อปีหรืออีกห้าปี ห้าปีข้างหน้า สิบปีข้างหน้า เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากเป็นยังไงนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ หลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่ง ถ้าไม่รู้เรื่องนี้ ไม่มี ไม่ได้ตั้งเป้าหมายนะคะ ก็คือยังไงก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ามันจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะคะ ฉันไม่เมื่อย ฉันไม่เหนื่อยนะคะ ใช้ชีวิตไปวันๆ เรียกว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ พอเพียงเป็นบางวัน บางวันก็ไม่พอนะคะ มันจะเป็นแบบนั้น ถ้าวันนี้ใครยังไม่มีเป้าหมาย ว่าอยากมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ อยากมีรายได้ต่อวันเท่าไหร่ อีกห้าปีข้างหน้าจะมีชีวิตยังไง อีกสิบปีข้างหน้าหน้าตาชีวิตจะเป็นแบบไหน วันนี้เริ่มตั้งเป้าหมายนะคะ เริ่มตั้งเป้าหมายเลย แล้วเดี๋ยววิธีการต่างๆมันจะตามมาเหมือนที่ครูแก้วได้รับในวันนี้นะคะ จนถึงทุกวันนี้ เพราะครูแก้วมีเป้าหมาย ว่าอยากจะมีเงิน อยากจะมีเงิน อยากจะมีรายได้เท่าไหร่ อยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอเราเริ่มตั้งเป้าหมายได้แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ บางคนบอกว่า ฉันไม่ได้มีความสามารถอะไรเลย สิ่งนี้นะคะ เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ เห็นไหมคะว่า ไอ้ที่ครูแก้วบอกว่าตอนแรกๆอ่ะ ครูแก้วเป็นช่างเสริมสวย เป็นช่างทำผมมาก่อน แล้วครูแก้วก็คิดว่าตัวเองมีความสามารถด้านนั้นนะคะ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้เอาความสามารถด้านนั้นมาทำเงินเลย ยกเว้นว่ามาแต่งให้ตัวเองนะคะ ในการออกหน้ากล้อง หรืออาจจะมีการสอนบ้างนะคะ นั่นแหละนะคะ แต่ว่าไม่ได้คือทำ ทำเงินจากตรงนั้นเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการทำออนไลน์ แล้วคำถามคือ สิ่งที่ครูแก้วสร้างขึ้นมาเองใหม่นะคะ มันก็คือการทำออนไลน์ การตลาดออนไลน์ กลยุทธ์ออนไลน์ การทำคอนเทนต์ ทุกอย่างของการทำออนไลน์ ครูแก้วสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย ในระยะเวลา สอง ปีนะคะ ในระยะเวลา สอง ปีนี้ครูแก้วสร้างมาใหม่หมดเลยนะคะทุกคน ดังนั้นวันนี้ ใครที่บอกว่าต้นทุนฉันน้อย ฉันไม่มีทุน ฉันไม่เก่ง ทุกคนดูเลย ครูแก้วก็ไม่ได้เก่ง ครูแก้วเป็นอย่างที่บอกนะคะ จบแค่ปวช เป็นอดีตช่างทำผมด้วยซ้ำ ทุกวันนี้กลายเป็นคนที่แบบเออเป็นครูสอนออนไลน์ แล้วก็มีความมั่นใจ มีความรู้ ความสามารถในการทำออนไลน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสมีงานต่างๆเนี่ยติดต่อเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าก็เลือกนะคะ ถ้ามันใช่ทางของเราเราก็จะทำ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ เราก็เอาไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมเรามีโอกาสที่จะสามารถเลือกงานได้ด้วยซ้ำ ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราสามารถฝึกและพัฒนาตัวเองได้นะคะ และข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคือ ต้องเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านไหนเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้เป้าหมายนะคะ ได้ตามเป้า อย่างครูแก้วแบบมีความฝัน มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ว่าอยากมีรายได้แบบเดือนละล้านอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ค่ะมันเริ่มและเริ่มคิดแล้วค่ะว่าเริ่มหาข้อมูลนะคะ ว่าแล้วถ้าเกิดเราอยาก อยากจะมีรายได้แบบเนี้ย เราอยากจะมีชีวิตในหน้าตาชีวิตในอีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าเป็นแบบที่เราวาดฝันเอาไว้อะคำถามต่อมาคือเราจะต้องเรียนรู้ทักษะในด้านไหนบ้างนะคะ นี่คือแบบมาเป็นเข็มทิศให้เลยนะคะทุกคน ถ้าวันนี้คนที่ทำออนไลน์นะคะ คนที่ทำออนไลน์ ก็คืออย่างของครูแก้วนะคะ ทุกคนที่ทำออนไลน์ ทุกคนที่ได้เข้ามาฟังวันนี้ก็คือ ก็คือทำออนไลน์นะคะ ส่วนมากก็จะทำออนไลน์ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีฝันก็ลองคิดดูนะคะว่า ตั้งคำถามกับตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นใคร ตัวเองอยากทำอะไร มีความฝันยังไง อยากมีรายได้เท่าไหร่ มีเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะ เสร็จแล้วพอเราตั้งเป้าเสร็จแล้วค่ะ มาดูว่าความสามารถของเราเนี่ย ตอนเนี้ยที่มีอยู่เนี่ย มันทำให้เป้าหมายของเรามันเป็นจริงได้ไหม แต่ถ้าเกิดมันเป็นจริงไม่ได้ เราก็แค่เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าเราจะต้อง สมมุติว่าคนที่อยากมี เอ่อ รายได้เดือนละแสน ยกตัวอย่างนะคะ ใครที่อยากมีรายได้เดือนละแสน ทีนี้เริ่มหาแล้วค่ะว่า แล้วฉันจะทำงานอะไรได้นะ ที่มันสามารถทำเงินได้เดือนละแสน พอตั้งคำถามนี้มาปุ๊บนะคะ ทีนี้มันก็จะเริ่มมีแล้ว แล้วฉันจะต้องเรียนรู้ทักษะอะไรเพิ่ม ถึงจะสามารถทำเงินนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าใครที่บอกว่าอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ รายได้เดือนละแสน สองแสน หรือว่าเดือนละล้าน สิ่งที่จะต้องเรียนนะคะ หรือว่าทักษะที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ที่จะต้องเป็น ที่จะต้องเก่งในเรื่องนั้นนะคะ ที่จะต้องรู้ในเรื่องนั้น ไม่จำเป็นจะต้องแบบ โอ๊ย เก่งมันทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็น ขอแค่ตั้งใจเรียนนะคะ หนึ่งค่ะ พูดหน้ากล้องนะคะ ทักษะการพูดหน้ากล้อง ทักษะการไลฟ์สดนะคะ อันนี้จำเป็น เพราะว่าเราทำออนไลน์ ใช่ไหมคะ พอเราทำออนไลน์เนี่ย ทักษะนี้มันก็เลยจำเป็น สอง นะคะ คือทักษะของการทำคอนเทนต์นะคะ การทำคอนเทนต์ในแต่ละวันก็คือไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์วิดีโอนะคะ หรือว่าการไลฟ์สด การพูดหน้ากล้อง การ เอ่อ บทความ หรือว่าการเขียนโพสต์ขายต่างๆนะคะ การทำภาพ ทำคลิปวิดีโอนะคะ หรือทักษะการปิดการการขายนะคะ อันนี้ก็จำเป็น และทักษะหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือทักษะของการวางกลยุทธ์ของการตลาดหรือว่าการทำออนไลน์ ข้อนี้นะคะ หลายๆคนไม่รู้ในข้อนี้ว่า การทำออนไลน์มันต้องมีกลยุทธ์ ใช่อยู่เมื่อก่อนนะคะ ออนไลน์เนี่ยคนยังทำไม่เยอะ พอคนทำไม่เยอะคู่แข่งมันก็ไม่มี แต่ทุกวันนี้นะคะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่โควิดมานะคะ ตั้งแต่เชื้อ เชื้อโรคหรือว่าไวรัสอะไรเนี่ยเข้ามา ทุกอย่างคือมันแบบ move เข้ามาในออนไลน์หมดเลย พอคนเข้ามาเยอะ ทำไงทีนี้ คนโน้นก็โพสต์ขาย คนนี้ก็โพสต์ขาย โดยเฉพาะขายสินค้าตัวเดียวกัน ใครที่แย่งลูกตาลูกค้าได้ก่อนนะคะ คนนั้นมีโอกาสที่จะขายสินค้าได้ก่อน เห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดใครที่โพสต์ไปทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาไม่ได้อะไรเลย ไม่มีกลยุทธ์ของการทำการตลาดอะไรเลย เรียบร้อยนะคะ คือตายเรียบนะคะ บอกเลยว่าตายเรียบ ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ ถามตัวเองอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ ไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้นะคะ ทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ได้ เชื่อคำนี้คำเดียวนะคะว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ อย่างครูแก้วเนี่ยยังสามารถเรียนรู้ได้เลยนะคะ ไม่ได้เก่งอะไร ไม่ได้จบสูง ไม่ได้จบปริญญาตรี ไม่ได้จบปริญญาโท แต่ก็ยังสามารถเรียนรู้ได้ ทักษะการพูดก็พูดได้ ทักษะการทำคอนเทนต์ก็ทำได้นะคะ กลยุทธ์การขายปิดการขายทำภาพทำไลฟ์สวยๆแบบนี้นะคะ หรือการทำคลิปวิดีโอก็เรียนรู้ได้หมดเลย ถ้าวันนี้นะคะ คือความฝันแล้วก็เป้าหมายของเรามันชัดเจนนะคะ มันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจโดยที่เราไม่ต้องไปขอแรงบันดาลใจจากใครเลยนะคะ ในข้อนี้ แล้วข้อที่สี่ค่ะ พอเรารู้แล้วนะคะว่าวันนี้โอเค ฉันจะต้อง ถ้าฉันอยากมีรายได้เท่านี้ ฉันจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ เอ่อ การขาย การทำภาพ ทำคลิปวิดีโอ กลยุทธ์ต่างๆของการทำการตลาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้อที่สี่นะคะทุกคน ข้อที่สี่คือ ต้องเรียนจากที่ไหน แล้วใครที่จะช่วยเราได้บ้างนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็คือ ซึ่งข้อนี้นะคะก็คือ ครูนะคะ โค้ชออนไลน์ หรือว่าเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ในการทำออนไลน์ สิ่งนี้แหละนะคะ วันนี้เราต้องถาม วันนี้เราต้องถามนะคะ ถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ หรือว่าใน ในงานด้านไหนของเราสักอย่างนะคะ เราถามตัวเองว่าคนใครบ้างนะที่สามารถช่วยเราได้บ้างนะคะ ใครบ้าง และหลักวิธีการเลือกนะคะ พี่เลี้ยงหรือว่าครูโค้ช แนะนำว่า หนึ่ง นะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จด้านไหน ให้เราไปเรียนรู้จากคนคนนั้นนะคะ คนที่เขาสำเร็จ หรือคนที่เขาสามารถช่วยเราได้จริงๆนะคะ หรือคนที่เข้าถึงอะแบบคุยได้ปรึกษาได้ และที่สำคัญจะต้องถูกจริตกันด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกจริตกัน เรียนไปก็ ไม่สนุกนะคะ ไม่สนุกแล้วก็ไม่อยาก ไม่อยากเรียนต่อ ไม่อยากไปต่อนะคะ ในข้อนี้เนาะ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือหาต้นแบบให้เจอ แล้วก็พยายามนะคะ ไปฟังบ่อยๆ ไปเรียนรู้กับเขาบ่อยๆนะคะ อยากมาแนะนำในเรื่องนี้ด้วยเนาะ ว่าถ้าวันนี้เราอยากจะเรียนรู้นะคะ ในทักษะอะไร ที่มันจะทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยเป็นจริงหรือว่าใกล้ความจริงนะคะ ก็เลือกเรียนกับคนที่เราถูกจริตนะคะ เลือกเรียนกับคนที่เราถูกจริต ก็คือแบบฟังดูแล้วมันสบายหูอะไรแบบเนี้ยนะคะ และข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า <coughs> ข้อนี้นะคะ ดอกจันไว้เลยนะคะ ข้อนี้ดอกจันไว้เลย เพราะข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ สำคัญมากๆก็คือ ถ้าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จนะคะ คือเราจะต้องเปลี่ยนสังคมที่อยู่นะคะ ถามว่าถ้าวันนี้เราอยากมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม เราก็จะต้องทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม เพราะทุกคนนะคะ บนโลกใบนี้ ไม่มีใครที่ทำอะไรเหมือนเดิม คุกคีกับเพื่อนเดิมๆ แล้วจะมีผลลัพธ์ใหม่นะคะ ไม่มี ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตก็คือแนะนำเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลาที่ก็คือเอาตัวเรานะคะ ไป ไปอยู่ในกลุ่มที่มีไฟ ในกลุ่มที่รักการเรียนรู้ ในกลุ่มที่รักการพัฒนาตัวเองแบบเนี้ย มันจะทำให้เราแบบอยากเป็นเหมือน เหมือนเพื่อน เหมือนคนในกลุ่มนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบนั้น มันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าวันเนี้ย <coughs> สมมติว่า วันเนี้ยเราจะอยากเป็นเหมือนเพื่อนนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัว สมมติว่าวันเนี้ยถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แบบ เฮ้ย เดี๋ยวดื่ม เดี๋ยวดื่ม เดี๋ยวดื่มนะคะ สังสรรค์ แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะ เราไม่ดื่ม เราไปคบกับเพื่อนแล้วเราแบบไม่สังสรรค์ ไม่เฮฮา ไม่อะไรกับเพื่อน เราจะกลายเป็นคนแบบแปลกนะคะ เป็นตัวแปลกในกลุ่ม ดังนั้นเราก็จะต้องทำตัวให้มันแบบกลมกลืนกับเพื่อนในกลุ่ม เห็นไหมคะ หรือนะคะ เพื่อนบางคนแบบโหยชอบเล่นเกมมาก อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพื่อนบางคนชอบเล่นเกมมาก และถ้าวันหนึ่งเราไม่เล่นเกม ไม่เล่นเกมกับเพื่อน เราก็กลายเป็นคนแปลกนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งเล่นเกมกับเพื่อน การทำออนไลน์เช่นกัน วันนี้ถ้าเราอยากเก่ง เราอยากเป็นคนขายเก่ง เราอยากเป็นคน เอ่อ พูดเก่ง เราอยากเป็นคนมีความมั่นใจนะคะ เราอยากเป็นคนสวย อ่า อย่างเงี้ย หาสังคมนี้ให้เจอนะคะ แล้วเอาตัวเข้าไปคลุกคลีนะคะ เอาตัวเข้าไปคลุกคลี เรียนรู้จากเขานะคะ สวัสดีพี่นานะคะ เรียนรู้จากเขาหรือว่าพยายามนะคะ เรียนรู้จากคนที่เขาเก่งกว่า หรือเอาตัวเรานะคะ ไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาเก่งกว่าเรา <coughs> ถ้าวันนี้เรายังไม่สำเร็จ เราอย่าเอาตัวนะคะ ไปคลุกคลีไปอยู่กับคนที่ เอ่อ เก่งน้อยกว่าเรา เพราะว่าเขาจะ คือเราจะแบบติดความขี้เกียจไปกับเขา เพราะคนที่ไม่ เอ่อ ไม่อยากพัฒนาตัวเอง เขาจะมีความเรียกว่ามีความขี้เกียจอยู่ในตัวนะคะ ขี้เกียจแล้วก็ไม่มีฝันไม่อยากทำอะไร ก็ใช้ชีวิตเอื่อยเฉื่อยนะคะ ชีวิตเพื่อนที่เราสนิทที่สุดนะคะ เป็นยังไง ห้าคนนะคะ ห้าคน ถ้าวันนี้เราไม่แข็งแกร่งพอนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่แข็งแกร่งพอ แน่นอนนะคะ เราก็จะเป็นเหมือนเพื่อน